สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ People Talk Podcast ค่ะ คุยเรื่องประชาชนกับพรรคประชาชน วันนี้อยากชวนทุกท่านคุยเรื่องใกล้ตัวมากๆ แต่ว่าที่ผ่านมาเราไม่เคยรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องใกล้ตัว นั่นคือเรื่องของผังเมืองค่ะ และจะเป็นใครไปไม่ได้นะคะ วันนี้ชวนสสคุงณัฐพงษ์มาร่วมคุยกัน คุงสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่ลิซ่าครับ
คุงแนะนำตัวสักนิดนึง
ครับก็ผมณัฐพงษ์ เปรมสวัสดิ์ครับคุงครับก็เป็นสสในเขตประเวศสะพานสูงของพรรคประชาชนครับ
วันนี้จริงๆต้องขอโทษคุงออกอากาศเลย พร้อมกับขอโทษ ทุกคนเลยนะคะ จริงๆลิซ่ามาสายวันนี้ เพราะว่ารถติดดูเป็นเหตุผลแบบแก้ตัวยังไงไม่รู้เนาะแต่ว่าจริงๆวันนี้มันมีอุบัติเหตุนิดหน่อย แต่ว่าบ้านที่อยู่เนี่ยเป็นพื้นที่ที่เวลาบอกใครเขาเนี่ยว่าอยู่ตรงไหนเนี่ยอยู่แครายเนาะเวลาบอกใครเขาว่าบ้านอยู่ไหนเนี่ยทุกคนจะแบบว่าพอบอกอยู่แครายทุกคนจะแบบโหตรงนั้นรถติดอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเข้าเรื่องเลยว่า รถติดในบ้านเรารถติดที่เราตื่นมาแล้วรถติดในแต่ละวันเนี่ยมันเป็นปัญหาของผังเมืองหรือเปล่าคะ
ก็แน่นอนครับผมว่าเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้เนาะแล้วก็ปฏิเสธไม่ได้เพราะว่าเรื่องของไอ้รถติดเนี่ยมันเป็นปัญหาที่เกิดจากเมืองจริงเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยเรารู้ดีเนาะว่าการที่เราใช้ชีวิตในกรุงเทพมหานครหรือว่าในเมืองต่างๆเนี่ยมันก็เกิดขึ้นจากการที่พวกเราเนี่ยถ้าเราไม่มีรถมันก็เดินทางยากมากใช่ไหมมันก็เลยเป็นการบีบบังคับให้คนเนี่ยจะต้องมีการซื้อรถเป็นหนี้เป็นสินมาใช้อย่างเงี้ยมันก็เลยกลายเป็นทำให้รถติดซึ่ง
อืม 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 อืม
แน่นอนการที่รถมันเยอะเนี่ยเพราะว่าหนึ่งด้วยความ ถนนซอยต่างๆใช่ไหมที่แบบว่ามันไม่เอื้อให้มีการพัฒนาขนส่งสาธารณะซึ่งไม่ใช่เพียงแค่รถไฟฟ้ารถไฟฟ้าอาจจะส่วนหนึ่งเพราะว่า
อืม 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 อืม
อย่างที่ได้คุยกับพี่ลิซ่าไปว่าตัวของแครายเนี่ยเขามีรถไฟฟ้าอยู่แล้วใช่ไหมแต่ว่า
สองสาย
ใช่ซึ่งสิ่งสำคัญเนี่ยมันคือเรื่องของ feeder ก็เป็นเรื่องสำคัญเพราะว่าบ้านประชาชนเนี่ยส่วนใหญ่จะอยู่ตามซอย
<laughs> อืมอืม ใช่
ซึ่งในซอยเนี่ยสิ่งสำคัญก็คือว่ามันจะต้องมีระบบขนส่งสาธารณะที่เข้าไปเชื่อมแต่ว่าในปัจจุบันเนี่ยด้วยผังเมืองมีปัญหาต่างๆมากมายมันก็ไม่สามารถทำให้ขนส่งสาธารณะไป
อืม อืม อืม
บริการประชาชนในทุกๆเส้นทางตรงนั้นได้
อืม
ครับก็เลยทำให้ประชาชนต้องใช้รถ
ถ้าคุงพูดแบบนี้หมายความว่าเราไม่พอผังเมืองมันเป็นแบบนี้แล้วอะเราไม่สามารถที่จะในอนาคตเรามีโอกาสไหมที่แบบปัญหาที่มันมีมาอยู่แบบ10-20 ปีมันจะถูกแก้ไขเพราะว่าถ้าพูดกันอย่างตรงๆเนี่ยปัจจุบันเนี่ยถ้าคนที่เป็นคนเมืองเนาะคนที่อาศัยอยู่ในเมืองเนี่ยแน่นอนว่าน้อยมากอะที่คุณจะมีโอกาสที่อยู่บ้านริมถนนน่ะซึ่งมันก็ต้องแลกมาด้วยแบบราคาที่มันมากหรือว่าค่าใช้จ่ายที่แบบ
อืมอืม
ที่ดินที่มันมากพออะไรอย่างเงี้ยดังนั้นคือมันจะทำยังไงให้คนแบบในซอยมันมีโอกาสที่จะได้ใช้ขนส่งสาธารณะหรือมีชีวิตที่มันสะดวกกว่านี้
คือจริงๆเนี่ยครับสิ่งสำคัญเนี่ยคือการที่เราเนี่ยจะต้องทำให้ตัวของผังเมืองในประเทศไทยเนี่ยมันสามารถที่จะบังคับใช้ได้จริงๆถูกไหมเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยคือเรามีผังเมืองก็
อืม
ก็พูดเหมือนกับว่าไม่มีผังเมืองใช่ไหมเพราะว่าแบบประชาชนเนี่ยเวลาที่เราพูดถึงเรื่องผังเมืองประชาชนก็มักจะถามว่าเอ๊ะผังเมืองมีด้วยเหรอประเทศไทยใช่ไหม
เออผังเมืองคืออะไรมันดูเป็นเรื่องไกลมากอืม
มันคืออะไรอะไรอย่างเงี้ย ทั้งที่ความจริงแบบมันเป็นสิ่งที่เราจะต้องมีการทำให้ผังเมืองเนี่ยมันเกิดขึ้นได้จริงๆแล้วมันจะแก้ปัญหาได้จริงๆซึ่งตัวผังเมืองเนี่ยการที่จะแก้ได้อย่างที่พี่ลิซ่าบอกเนาะว่าผังเมืองเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เกิดสะสมหมักหมมมานานยาวนานแล้วก็มันก็มีความจำเป็นที่จะต้องใช้เวลาในการแก้ไขปัญหานี้พอสมควรแต่ว่าถ้าเกิดตัวของผู้นำเนี่ยมีเจตจำนงที่แน่วแน่ผมก็เชื่อว่าการแก้ปัญหามันเป็นไปได้แล้วก็ต้องแก้ปัญหาตั้งแต่ระดับโครงสร้างระดับท้องถิ่นอะไรต่างๆรวมไปถึงการทำงานความคิดต่างๆนี่เป็นสิ่งที่ต้องไป
อืมอืม อืม ค่ะ อืม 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 อืมอืมอืม งั้นเข้าคำถามแรกเลยประเทศไทยมีผังเมืองไหม
ครับเรื่องของผังเมืองเนี่ยจริงๆประเทศไทยมีผังเมืองครับปัจจุบันถ้าพูดถึงปัจจุบันเนาะแต่ว่าถามว่าวิวัฒนาการที่ผ่านมาเราโตเหมือนกับไม่มีผังเมืองใช่ไหมเราโตเหมือนกับว่าผังเมืองโตตามธรรมชาติ
เออเออมี อืมเดี๋ยวก่อนจะไปตรงนั้นนะคะคุงพี่อยากรู้ว่ามันมีเมืองก่อนหรือโดยปกติเนี่ยที่สิ่งที่ควรจะเป็นมันควรมีเมืองก่อนแล้วมีผังเมืองหรือมีผังเมืองก่อนแล้วก็พัฒนาเมืองตามรูปแบบของผังเมือง
อันนี้จริงๆมันมีทั้งสองแบบครับมันได้ทั้งสองแบบถ้าเกิดว่าเมืองส่วนใหญ่เนี่ยเป็นเมืองที่มีมาแต่ดั้งแต่เดิมเนาะมันก็จะเป็นเมืองที่เขาก็จะโตมาของเขาเรื่อยๆแล้วแต่ว่าการมีผังเมืองในภายหลังเนี่ยก็จะเข้าไปช่วยทำให้เมืองเนี่ยเป็นระเบียบเรียบร้อยมากยิ่งขึ้นเป็นการแก้ปัญหาให้เมืองให้ประชาชนมีสุขภาวะที่ดีมีอะไรต่างๆเข้าไปเสริมในลักษณะที่ว่าบางทีเนี่ยเมืองที่มันมีอยู่แล้วเนี่ยอาจจะมีโครงสร้างพื้นฐานที่ไม่เพียงพอหรือว่า
อืม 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 อืม
บริการสาธารณะต่างๆที่ไกลบ้านอย่างเช่นยกตัวอย่าง เรื่องของสถานีดับเพลิงอย่างเงี้ยครับที่แบบว่าถ้าเกิดว่า
อืม
เกิดเหตุไฟไหม้เหตุฉุกเฉินต่างๆจะทำยังไงให้พื้นที่ต่างๆที่เกิดเหตุนั้นเนี่ย รถดับเพลิงหรือว่ารถพยาบาลเนี่ยเข้าไปถึงในเวลาอันใกล้อย่างเงี้ยมันสามารถที่จะเข้าไปเสริมตรงนั้นได้อันนี้เป็นส่วนที่หนึ่งสำหรับเมืองที่มีมาก่อนผังเมืองใช่ไหมฮะแต่ถ้าเกิดอีกส่วนหนึ่งอย่างที่พี่เลซ่าบอกก็จะมีเหมือนกันว่าถ้าเป็นเมืองใหม่เลยเกิดขึ้นในยุคหลังจากที่เรามีความรู้เรื่องของผังเมืองมาแล้วเนี่ย
เข้าไปได้ อืมอืมอืม อืมอืม อืม อืม อืม
มันก็จะมีลักษณะที่อาจจะมีนโยบายของภาครัฐบางอย่างที่บอกว่ามีการกำหนดว่าเราอยากที่จะพัฒนาพื้นที่ตรงนี้เห็นเป็นพื้นที่ยุทธศาสตร์
อืม อืม
แล้วก็อยากที่จะพัฒนาเป็นเมืองอะไรอย่างใดอย่างหนึ่งขึ้นมาอย่างเงี้ยก็
อืมอืม
กำหนดให้เป็นผังเมืองขึ้นมาเลยแล้วก็พัฒนาตามผังเมืองนั้นก็ได้เช่นเดียวกัน
อืม ประเทศไทยเป็นแบบไหน
ประเทศไทยจริงๆส่วนใหญ่ก็ยังเป็นแบบแรกแต่อาจจะถือว่าไม่ได้เป็นแบบแรกซะทีเดียวด้วยซ้ำเพราะอาจจะยังไม่ได้เป็นอะไรเลยครับ
จริงเหรอ
ก็จริงๆเราพยายามที่จะเป็นแบบแรกเนาะแต่ว่ากระบวนการที่เราใช้เนี่ยอาจจะยังไม่
อืม
effective ซะทีเดียวก็เลยใช้เวลา
แต่จะให้เหตุผลว่าเมืองเราโตเร็วจนผังเมืองมาจัดมีผังเมืองมาจัดการเมืองไม่ทันก็ไม่น่าจะใช่อ่ะมันคงคิดว่ามันเกิดจากอะไรที่แบบเราละเลยมาไปไกลมากปล่อยให้เมืองมันเติบโตจนแบบสุดท้ายแล้วพอมาพูดกันเรื่องผังเมืองเนี่ยหลายๆอย่างมันอาจจะแบบดูจัดการยากอ่ะ
จริงๆต้องเล่าอย่างนี้ครับว่าจริงๆเนี่ยประเทศไทยเราเนี่ยมีความพยายามที่จะวางผังเมืองมายาวนานมากๆตั้งแต่ยุค 2500 ก็ว่าได้ที่เราเนี่ยเอาทางอเมริกาเข้ามา
ทำไมความพยายามของเราไม่เข้าใกล้ความสำเร็จ
ในยุคนั้นอ่ะ มันคือความพยายามเนื่องจากว่ามันมีเรื่องสงครามเย็นที่อเมริกาก็เข้ามาถูกไหมฮะแล้วก็
อืม อือหือ
พยายามที่จะเอาตัวผังเมืองเข้ามาตอนนั้นเรามีการจ้างบริษัทที่ชื่อบริษัทลิดฟิลเข้ามาวางผังเมืองกรุงเทพ
อืม อืม
แต่ว่าตั้งแต่ปี 2503 เนอะซึ่งเขาเนี่ยตั้งใจว่าจะบังคับผังเมืองเนี่ย30ปีถึงปี 2533 ประมาณนั้นนะครับซึ่งพอตั้งใจอย่างเงี้ยแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยพอทำผังออกมากลายเป็นว่าก็ไม่ได้มีกฎหมายออกมาบังคับใช้จริงๆเพราะว่าตัวของพรบผังเมืองเนี่ยที่ออกมาอย่างเป็นทางการจริงๆคือออกมาปี
อืม อืม
18 ก็เลยกลายเป็นอ้าวสุดท้ายมันก็ไม่ได้เอามาใช้กลายเป็นว่าเวลาที่เขาหยิบมาใช้เนี่ยกลายเป็นหยิบมาใช้เป็นชิ้นๆอย่างเช่นเอาถนนบางเส้นมาใช้ถนนวิภาวดีรังสิตก็เกิดจากตัวผังลิดฟิล
อืม อ่า อืม
หรือว่าอย่างไอสนามบินสุวรรณภูมิก็เกิดจากผังลิดฟิลอย่างเงี้ยเป็นการหยิบมาแต่ไม่ได้เอามาใช้รวม
ซึ่งเวลาวางแผนเราวางแผนกันเป็นภาพใหญ่แต่พอเวลาใช้จริงเราหยิบเฉพาะบางส่วนซึ่งมันก็ไม่ควรจะเป็นแบบนั้นอยู่แล้วเพราะฉะนั้นคือพอปัญหาที่มันเกิดหรืออะไรมันเวลามันจะแก้มันจะแก้ตามรูปแบบมันไม่ได้อะเนาะพี่แชร์นิดนึงว่า
ใช่
เคยไปต่างประเทศไปประเทศประเทศหนึ่งแล้วไปครั้งแรกแล้วเรารู้สึกว่าแล้วเรามีเวลาที่นั่นอ่ะแค่วันครึ่งอ่ะแต่พอเราไปถึงที่นั่นปุ๊บอ่ะเราไปตามสถานที่สำคัญต่างๆปุ๊บอ่ะแล้วเรากลับมาเที่ยวเรามีเวลาเที่ยวอยู่ในเมืองนั้นสักแค่แบบ4-5 ชั่วโมงอ่ะเราสามารถเที่ยวเองได้โดยที่แบบเราไปครั้งแรกอะค่ะแล้วเราโดยที่แบบเรากลับโรงแรมได้เราจำได้ว่าเออเรามากินกาแฟร้านนี้แล้วเราก็เดินเที่ยวกับเพื่อนได้เรารู้สึกว่า ไม่รู้ว่านี่คือมันเป็นผลดีของการที่ประเทศเขาวางผังเมืองให้มัน friendly กับนักท่องเที่ยวกับผู้อยู่อาศัยหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยอืม
ก็อันตัวอย่างที่พี่เลซ่าพูดเนี่ยจริงๆก็ถือว่าเป็น
อืม
ประโยชน์อย่างหนึ่งของผังเมืองใช่ไหมว่าแบบว่า
อืม
ผังเมืองเนี่ยทำผังเมืองที่ดีเนี่ยเหตุผลหนึ่ง ที่มันจะทำให้ประชาชนได้ประโยชน์ก็คือการที่มันจะทำให้ครบเมืองเนี่ยเข้าใจง่าย
อืม อืม
คนเนี่ยเข้าใจเมืองนี้ง่ายขึ้นแม้แต่ว่าเนี่ยพี่ลิซ่าไปเที่ยวครั้งแรกก็แบบเฮ้ยมันไปได้หมดมันเดินทางไปยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ใช่ เออ ใช่มันไปได้หมดมันเข้าใจง่ายมันจำได้
แต่ มองกลับมาประเทศไทยกรุงเทพบางทีผมเป็นคนกรุงเทพบางทีหลงเหมือนกันนะ
ซอยลับเต็มไปหมดเลยนะ
เพราะว่าเราไปปุ๊บเนี่ยกลายเป็นว่าเฮ้ยเอาซอยนี้เดินเข้าไปเอากลายเป็นมันตันอะไรอย่างเงี้ย
อืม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 
มันก็กลายเป็นก็เป็นข้อติดขัดปัญหาอืม
ใช่พี่เลยรู้สึกว่าถ้ามันมีการวางแผนและจริงจังกับผังเมืองตั้งแต่เริ่มต้นน่ะการพัฒนาเมืองมันจะได้ไปตามแบบตามแผนตามเป้าเนาะแล้วก็เราจะได้รู้ว่าปัญหาอุปสรรคเนี่ยมันอยู่ตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยในเอเชียโอเคในยุโรปเราเถียงไม่ได้อยู่แล้วเพราะว่าการวางผังเมืองหรือว่าแม้กระทั่งแบบเวลาที่เครื่องบินจะ land แล้วเราเห็นแบบสวยมากเนาะบางประเทศแบบเป็นล็อกเป็นล็อกอะไรอย่างเงี้ยมันเห็นเลยว่าอันนี้เป็นน้ำอันนี้เป็นหญ้าเป็นอะไรอย่างเงี้ยโอเคมันมองได้ด้วยตาเปล่าแล้วถ้าเกิดว่าจะเทียบแบบประเทศใกล้ๆเราอะค่ะคุงที่แบบผังเมืองที่เขาก็ทำได้นี่เขาก็พัฒนาได้อันเนี้ยอยากให้คุงแบบ ยกตัวอย่าง
จริงๆอย่างก่อนที่จะยกตัวอย่างผมกลับย้อนไปยุโรปนิดนึงเพราะว่าด้วยความที่เมื่อกี้พี่ลิซ่าพูดถึงยุโรปใช่ไหมก็รู้สึกว่าก่อนที่ยุโรปจะมาเป็นแบบปัจจุบันอย่างที่พี่ลิซ่าเห็นเนี่ยก็เคยผ่านการเป็นแบบคล้ายๆเรามาก่อนที่แบบว่าเฮ้ยเมืองมันเน่าเฟะเละตุ้มเป๊ะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เกิดปัญหาต่างๆมากมายอย่างเช่นว่าอย่างยุคนั้นเนี่ย
อืมอ่า <laughs> ค่ะ อืม อืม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 
มีการปฏิวัติอุตสาหกรรมใช่ไหมฮะที่แบบประชาชนก็เข้ามาทำมาหากินในเมืองเสร็จแล้วก็กลายเป็นว่าเอ้ามันเกิด
อืม ค่ะ
มลพิษอะไรเยอะแยะไปหมดแม่น้ำเทมของลอนดอนเนี่ยกลายเป็นว่าเน่าอะไรเงี้ย
อืม อืมอืม อืมอืม
มันเน่าแบบคลองแสนแสบอะไรเงี้ยครับซึ่งก็เละเทะมากจนสุดท้ายเขาก็เลยกลับมาคิดว่าเฮ้ยมันจะต้องมีการทำผังเมืองจริงจังแล้วนะอะไรเงี้ยเพื่อแก้ปัญหาเรื่องสุขลักษณะซึ่งเหตุผลอย่างหนึ่งที่เปลี่ยนตอนนั้นก็คือว่าเกิดสงครามโลกด้วยอะไรด้วยก็ทำให้เมืองก็สามารถเปลี่ยนได้ง่ายใช่
อืม อืม อืมอืมอืม อืมเป็นโอกาส ในการแบบ <laughs> รีโนเวทกันไปเลยเออ
ก็เป็นส่วนหนึ่ง ใช่แต่ถ้าย้อนกลับมาว่าใกล้บ้านเราใช่ไหมครับผมคิดว่าจริงๆเนี่ยใกล้บ้านเราเนี่ยที่ประเทศที่น่าจะเป็นตัวอย่างแล้วก็น่าสนใจแล้วก็ใกล้บ้านเราจริงๆก็อาจจะมีสิงคโปร์นะครับก็จริงๆก็เป็นเมืองในอาเซียนเหมือนกันเนี่ยเนาะแล้วก็
เออ อืม อืม แต่เพราะเขาเป็นเมืองใหม่หรือเปล่าคะคุณเขาเลยสามารถวางแผนแล้วก็พัฒนาได้ตามแบบอันนั้นเลย
จริงๆสิงคโปร์เนี่ยตั้งแต่แรกเริ่มเดิมทีจริงๆตอนแรกก็เละเหมือนกันครับเกิดปัญหาสลัมเกิดปัญหานู่นนี่นั่นมากมายปัญหาเนี่ยถ้าย้อนไปดูภาพสิงคโปร์สักหลายสิบปีที่แล้วเนี่ยตั้งแต่แบบโหรุ่นพ่อแม่ยังเด็กเนี่ยก็เละเละตุ้มเป๊ะเหมือนกันแล้วสุดท้ายเนี่ยมันก็เกิดการเปลี่ยนแปลงด้วยความที่เขาอะใช้ไอ้กระบวนการทางผังเมืองหลักทางผังเมืองมาวางว่าเฮ้ยไอ้พื้นที่สาธารณะมันมีความสำคัญกับประชาชนยังไงเรื่องของพื้นที่สีเขียวเราไปสิงคโปร์จะรู้สึกว่ามันร่มรื่นมากต้นไม้ใหญ่อะไรมากมายใช่ไหมฮะ
อืม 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 อืมใช่ใช่
ปัจจุบันเนี่ยแทบจะต้องบอกว่าตัวนาควิ่งในเมืองเต็มไปหมดใช่ไหมมันเป็นเรื่องไอ้ระบบนิเวศมาอยู่ในเมืองได้ด้วย
เออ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 
แล้วก็สิ่งสำคัญเนี่ยถ้าเกิดย้อนไปเนี่ยเวลาที่เราพูดถึงว่า สิงคโปร์เนี่ยบางคนจะบอกไอ้สิงคโปร์ทำไมถึงไม่มียุงทั้งที่แบบอากาศใกล้ๆเราอย่างเงี้ยใช่ไหมเพราะว่า
อืมอืมอืม
อันเนี้ยส่วนหนึ่งเนี่ยนะครับอาจจะไม่ใช่ทั้งหมดแต่ว่าเหตุผลส่วนหนึ่งเนี่ยก็คือการที่
อืม
สิงคโปร์เนี่ยมีการวางแผนเรื่องของระบบระบายน้ำต่างๆว่าน้ำเนี่ยฝนตกลงมาแล้วน้ำจะไหลไปยังไงให้มันน้ำไม่ขังและยุงไม่วางไข่อะไรอันนี้เป็นส่วนหนึ่งแล้วก็ทำให้เมืองเนี่ยมันไม่มียุงทั้งที่แบบว่าอากาศคล้ายๆเรา
อืม อืม ความรู้ใหม่เนาะว่าผังเมืองมันมีผลกับยุงกับแบบแมลงกับอะไรด้วยอ่ะเออ
มีผลทุกอย่างครับจริงๆต้องบอกว่าผังเมืองเนี่ยมีผลกับ
เออ
ทุกสิ่งทุกอย่างรอบตัวเราในชีวิตเราเนาะอย่างเช่นเนี่ยพี่ลิซ่ามารถติดก็เรื่องผังเมืองเรื่องหนึ่งใช่ไหมไอ้ควันเยอะแยะมากมายฝุ่น
อืมอืมอืม อืม อืม
PM 2.5ก็เรื่องหนึ่งของผังเมืองถูกไหมหรือว่าไอ้ชีวิตเราว่าทำไมเราแบบว่า
อืม อืม อืมอืม
คนอยู่เชียงใหม่ต้องมาเรียนกรุงเทพอะไรอันนี้จริงๆก็เป็นเรื่องหนึ่งของผังเมืองเช่นเดียวกันเนาะในภาพใหญ่ว่าแบบว่าเฮ้ยเราวางแผนเรื่องของลำดับศักดิ์ของเมืองยังไงว่าเมืองแต่ละเมืองควรจะโตตรงไหนอย่างเงี้ยอันนี้แทบจะทุกอย่างที่มันเกี่ยวข้องกับเรื่องผังเมืองทั้งสิ้น
เออใช่ใช่ จริงเหรอ อืม อืมอืม อืมไม่น่าเชื่อเลยเนาะถ้าเกิดว่าไม่ได้คุยกับคุงเนี่ยเราไม่รู้เลยว่าเรื่องผังเมืองมันเป็นเรื่องที่แบบใกล้ตัวมากๆพี่พยายามจะทำการบ้านมาก่อนหน้านี้ทำความเข้าใจแล้วก็แบบสังเกตแบบชุมชนสังเกตเมืองทุกที่ที่เราไปอะไรเงี้ยพยายามจะแบบเก็บมาแล้วก็วันนี้จะได้มาคุยกับคุงแต่ว่าไม่ได้คิดว่ามันจะใกล้ขนาดที่แบบว่าปริมาณของแบบอ่ะ โอเคคุณบอกว่ามันไม่ใช่ทั้งหมดแต่ว่าเรื่องของยุงเรื่องอะไรเงี้ย <laughs> มันเป็นการแบบผลพลอยได้จากผังเมืองด้วยเพราะฉะนั้นถ้าเราจะพูดว่าผังเมืองที่ดีเนี่ยมันต้องเอื้อกับคุณภาพชีวิตของเราเราพูดแบบนี้ได้ไหม
ถูกครับก็จริงๆเนี่ยผังเมืองที่ดีเนี่ยมันก็จะย่อมส่งผลให้ชีวิตของเราเนี่ยดีขึ้นคุณภาพชีวิตดีขึ้น
อืม อืม
แน่นอนทั้งเรื่องทุกๆอย่างเนาะทั้งเรื่องของสังคมใช่ไหมว่าเรามีพื้นที่สาธารณะให้
อืม อืม
ประชาชนมาใช้สอยร่วมกันมีปฏิสัมพันธ์กันอันนี้ก็เรื่องหนึ่งหรือว่าอย่างเช่น
ค่ะ อืม
สุขภาพใช่ไหมครับว่าแบบว่าประชาชนเจอสิ่งแวดล้อมที่ดีหรือว่าเจอเรื่องของมีเข้าถึงสถานพยาบาลได้ง่ายอะไรเงี้ยหรือว่าจริงๆในหลายหลายอย่างอย่างเช่นเศรษฐกิจก็เช่นเดียวกันเนาะว่าแบบว่าเฮ้ย
อืม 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 อืม
เศรษฐกิจของเมืองเนี่ยเรากำลังพูดถึงว่าถ้าเกิดเมืองเนี่ยเกิดเศรษฐกิจจากคนตัวเล็กตัวน้อยมันก็ทำให้เมืองเนี่ยเศรษฐกิจมันก็จะยั่งยืนมากขึ้นใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม อืม
เมืองที่เราอยากจะเห็นคือเมืองของคนทุกๆคนใช่ไหมที่เราบอกว่าตัวของเมืองที่เศรษฐกิจเติบโตข้างทางมีของสินค้าขายจำนวนมากแล้ว
อืม
โครงสร้างพื้นฐานมันเอื้อต่อการใช้จับจ่ายใช้สอยของประชาชนอย่างเงี้ยอย่างเช่นประชาชนที่อยากไปเดินตลาด
อืม ค่ะ
ก็ต้องมีตลาดไปเดินมี
เออ
ข้างทางไปเดินอะไรเงี้ยแล้วก็จัดให้มันเรียบร้อยอะไรเงี้ย
แต่บ้านเรามันจะเป็นตลาดแบบเกิดตรงนี้แล้วก็หายไปและสามารถเกิดตรงไหนก็ได้ใช่ไหมคะแต่ถ้าเรามีแบบการ mark ผังเมืองที่ดีมันต้องระบุเลยเนาะแบบเราดูจากใน map รู้เลยว่าตรงนี้มันจะมีตลาดมีสวนสาธารณะมีรถไฟมีอะไรอย่างเงี้ยเออพี่เข้าใจถูกใช่ไหม
ครับก็อันนั้นก็เกิดจากการวางแผนมาก่อน <laughs> ซึ่งของเราก็ไปแก้ทีหลังอันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งแต่ว่าเนี่ยแหละไอสิ่งที่เราอยากจะเห็นก็คือว่าไอสิ่งที่มันเละตุ้มเป๊ะณปัจจุบัน
เออเออ อื ม
อาจจะพูดดีกว่านี้ก็ได้หมายถึงว่าถ้ามันไม่เป็นระเบียบเรียบร้อยณปัจจุบันเนี่ย
อืม อืมอืม
เราอยากจะให้มันเป็นระเบียบมากขึ้นได้ยังไงก็คือการทำแบบที่พี่ลาซ่าบอกอย่างเช่นว่าถ้าเกิดว่าปัจจุบันเราเห็นว่าเฮ้ยมันมีร้านขายของระเกะระกะก็หาจุดที่มันขายร่วมกันได้ในจุดที่มันมีศักยภาพในการค้าขายอย่างเงี้ยครับ
อืม อืม ค่ะ อืม อืมแต่มันก็มีความหวังเพราะว่าคุณบอกว่าในยุโรปเองแม้กระทั่งสิงคโปร์เองเขาก็มีการเอาผังเมืองมาใช้ภายหลังและสุดท้ายเขาก็จัดระเบียบเมืองของเขาได้กลับมาที่บ้านเราเรามีโอกาสที่จะสามารถจัดระเบียบแบบนั้นได้ไหม
ผมคิดว่ามันเป็นไปได้ในทุกๆที่เนาะเราเชื่อว่าไอ้ในทุกสิ่งทุกอย่างปัญหาทุกอย่างที่เราเห็นเนี่ยถ้าเกิดว่ามันมีความแน่วแน่ในการที่จะแก้ปัญหาเนี่ยแล้วก็มุ่งไปในการแก้ปัญหานั้นได้จริงๆเนี่ยยังไงมันก็ต้องแก้ได้ครับ
อืม อืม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  อืม
หลายหลายปัญหาเนี่ยเราเห็นว่ามันใหญ่มากแล้วก็เกิดจากการสะสมมายาวนานอันนี้ก็ต้องไปแก้ในมันอาจจะเป็นปัญหาในเชิงโครงสร้างใช่ไหมที่เราอาจจะต้องไปแก้เรื่องกฎหมายต่างๆเช่นเดียวกันแต่ว่าอย่างบางอย่างที่มันเล็กน้อยบางอย่างท้องถิ่นแก้ได้เลยนะปัจจุบัน
อืม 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 อืมอืม
ก็สามารถที่จะดำเนินการตรงนั้นได้เช่นเดียวกันก็ท้องถิ่นเข้าไปก็ดำเนินการจัดระเบียบให้มันเรียบร้อยวางแผนว่าเมืองควรที่จะพัฒนายังไงหรือว่าอย่างน้อยเนี่ยวางวิสัยทัศน์ว่าเมืองเนี่ยควรที่จะเป็นยังไงในอนาคต3ปี5ปี10ปีอย่างเงี้ยครับ
อืมอืม อืมพี่รู้สึกว่าท้องถิ่นถ้าพูดถึงระดับท้องถิ่นอย่างที่คุณว่าเนี่ยการพัฒนาเนี่ยปฏิเสธไม่ได้ว่าเขาทำนะเขาทำพัฒนาแต่มันไม่ได้พัฒนาไปพร้อมกับความพยายามจะจัดระเบียบหลายครั้งเนี่ยอะอย่างพี่อยู่นนทบุรีเนี่ยหลายครั้งเวลาเราไปที่ชุมชนริมน้ำเนี่ย เราเห็นบ้านหลังนึงที่แบบถ้ามองด้วยตาเปล่าอ่ะมันจะเหลือแค่ครึ่งหนึ่งแล้วเพราะว่าถนนเนี่ยแทบจะแบบขึ้นมาเกือบเกือบแบบเท่าหน้าต่างหรืออะไรอย่างเงี้ยซึ่งแน่นอนมันคงไม่มีใครสร้างบ้านแบบนี้ตั้งแต่อดีตอยู่แล้วเพียงแต่ว่าพอมันมีการขยายเมืองมีการสร้างถนนที่มันถมที่ให้มันสูงขึ้นเพื่อจะทำถนนหรืออะไรเงี้ยบ้านชุมชนที่เขาอยู่อาศัยมันก็แบบต่ำลงเตี้ยลงอ่ะซึ่งเรารู้สึกว่ามันไม่ควรเป็นอย่างนั้นอ่ะเอออันเนี้ยเป็นเข้าใจถูกใช่ไหมว่ามันคือการ พี่จะพูดว่าเป็นการพัฒนาที่ไม่ได้มาพร้อมกับความพยายามที่จะจัดระเบียบอ่ะ
ครับอันนี้ก็ต้องบอกว่ามันก็เป็นสิ่งที่เราเจอกันโดยทั่วไปเนาะว่าแบบว่าเฮ้ยกลายเป็นว่าบ้านฉันตั้งอยู่ตรงเนี้ยสมัยก่อนบ้านฉันสูงกว่าเพื่อนเลย
อืม ใช่ แต่ก่อนน้ำไม่ท่วมนะตรงเนี้ยอะไรอย่างเงี้ยเออมันจะเออ
เออทำไมกลายเป็นเดี๋ยวนี้ถนนมาแซงบ้านฉันสูงกว่าได้ยังไงอะไรเงี้ยจริงๆก็เกิดขึ้นจากอย่างที่พี่ลิซ่าบอกนะว่าเมืองมันเหมือนเราคิดไปทำไปในการวางแผนเมืองแล้วก็เป็นเรื่องของการที่เราเนี่ยมันก็ปะผุแก้เป็นจุดๆอะว่าแบบเฮ้ยเอ้าตรงนี้ท่วมเอาฉันก็ถมถนนให้มันสูงขึ้นสิอะไรเงี้ยแล้วมันกลายเป็นอ้าวมันก็ไปท่วมที่อื่นแทนจากเดิมท่วมถนนกลายเป็นท่วมบ้านอย่างเงี้ยคือหลักการจริงๆเนี่ยมันก็ต้องคิดทั้งระบบใช่ไหมฮะว่ากับการที่
อืม ใช่เราคิดไปทำไป อืม ใช่ ใช่ เออ อืม
จะวางผังเมืองหรือว่าวางแผนเมืองใช่ไหมมันก็คือการต้องคิดทั้งระบบว่าเฮ้ย
อืม
สมมุติว่าเรายกถนนตรงนี้ขึ้นมาแล้วเนี่ยน้ำมันจะไปตรงไหนต่อสมมุติว่าน้ำมันไปโดนบ้านเรือนเลยมันก็ต้องคิดต่อว่าไอ้ระบบระบายน้ำจะจัดการยังไง
อืม ต้องคิดให้ครบไม่ใช่ว่า
ใช่ต้องให้ครบลูป
โอเค ท้องถิ่นนี้อบจนี้มีถนนใหม่แล้วแต่ไม่ได้สนใจแล้วว่าบ้านคนจะอยู่ในสภาพไหนอะไรเงี้ยมันไม่ควรเป็นแบบนั้นน่ะ ประเทศไทยปัจจุบันมีกฎหมายผังเมืองไหมมีพรบผังเมืองไหม
มีครับเรามีพรบผังเมืองครับก็ปัจจุบันที่เป็นพรบผังเมืองเนี่ยเราใช้พรบผังเมืองปี62 ซึ่งแต่เดิมเนี่ยมันแก้มาจากปี18อย่างที่ผมบอกตอนแรกเรามีผังเมืองปี 18
อ่า แล้วเป็นการแก้ครั้งแรกมาตั้งแต่18แล้วมา 62 เลยเหรออ๋อ
จริงๆมีการแก้มาเรื่อยๆมีการแก้เล็กแก้น้อยมาเรื่อยแต่ว่าแก้ใหญ่เนี่ยครั้งแรกคือปี62อันนี้คือการแก้ใหญ่ให้ท้องถิ่นขึ้นมาสามารถที่จะบริหารจัดการทำผังเมืองได้เอง
อืม อืม อืม
อันนี้ก็จริงๆถามว่าหมุดหมายที่ดีไหมก็เป็นหมุดหมายที่ดีแต่ว่าในทางปฏิบัติจริงเนี่ยก็ส่วนใหญ่ก็เป็นส่วนกลางทำแทบทั้งสิ้นก็เป็นกรมโยธาธิการและผังเมืองทำอย่าง
อืม อืม
ที่ผมเพิ่งจะอภิปรายตัวของรายงานผังเมืองเนี่ยเพิ่งจะเข้าไปเมื่อไม่กี่เดือนที่แล้วนะครับรายงานปี65 พบว่าผังเมืองที่กำลังทำอยู่ณปัจจุบันเนี่ยของประเทศไทยเนี่ยนะครับเป็นผังเมืองของกรมโยธาเนี่ย300กว่าผังแต่ว่าท้องถิ่นทำเองเนี่ยไม่ถึง10 ซึ่งน้อยมากทั้งที่ความจริงกฎหมายให้อำนาจท้องถิ่นทำแล้วแต่ว่า
ค่ะ อืม หรอ อืม
ก็เนื่องจากที่ท้องถิ่นปัจจุบันก็ยังขาดบุคลากรขาดบุคคลที่เป็น
อืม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 
นักผังเมืองหรือว่าขาดงบประมาณต่างๆซึ่งตรงนี้ส่วนกลางก็ควรที่จะมาสนับสนุนส่วนนี้ด้วย
ค่ะ อืม กำลังจะถามคุงพอดีว่าเท่าที่คุงดูในพรบผังเมืองพรบเนาะพรบผังเมือง62ล่าสุดอะคุงคิดว่าอะไรมันคือยังเป็นปัญหาอยู่ซึ่งคุงก็ตอบว่าเราขาดบุคลากรเนาะขาดแบบการแบบทำความเข้าใจ
เป็นส่วนหนึ่ง
upskill หรือว่าอะไรอย่างเงี้ย ดังนั้นแล้วในส่วนของกฎหมายล่ะคะยังมีส่วนไหนที่คุณรู้สึกว่ามันยังไม่มันไปได้อีกอ่ะ
จริงๆมันเยอะครับจริงๆอย่างเช่นถ้าให้ยกตัวอย่าง
เขาปรับแล้วนะมันยังเยอะอีกเหรอ
ถ้ายกตัวอย่างไวๆเนี่ยก็ 2-3 ประเด็นนะครับ
อืมอืม
ส่วนหนึ่งเนี่ยแน่นอนเรื่องของการมีส่วนร่วมของประชาชนที่เราก็
อืม
อย่างที่เราเห็นปัญหาผังเมืองกทมเป็นข่าวโด่งดังเมื่อต้นปีที่ผ่านมาใช่ไหมครับก็แน่นอนว่าเราก็จะเห็นว่ามันเกิดจากการที่ประชาชนเนี่ยรู้สึกว่าอ้าวทำไมฉันเพิ่งจะมารู้ว่าเอาถนนบ้านฉันหน้าบ้านมันจะขยายเอาฉันเพิ่งรู้ฉันไม่เคยรู้เลย
อืม ค่ะ อืม อืม อืม
ใช่ไหมซึ่งในส่วนเนี้ยไอ้เรื่องของการมีส่วนร่วมของประชาชนมันควรที่จะมีตั้งแต่ process แรกๆของกระบวนการแล้วมีมาตลอดกระบวนการถ้าเกิดว่ามันมีมาอย่างเข้มข้นแต่แรกเนี่ยมันจะไม่เกิดภาพแบบที่เราเห็นในตอนแรกถูกไหมครับเพราะว่าอันนั้นคือเอาฉันเพิ่งรู้ฉันเพิ่งรู้เสร็จพอฉันมาโวยวายปุ๊บคนทำก็บอกเอาฉันทำไปเยอะแล้วฉันไม่อยากแก้อะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม อืมอืม อืม เออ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 
จริงๆถ้ามันทำมาแต่แรกมันแก้ได้อันนี้ส่วนที่หนึ่ง
อืม พี่รู้สึกว่าหลายครั้งเนี่ยกระบวนการการมีส่วนร่วมของประชาชนน่ะมันคือการทำให้ครบเงื่อนไขอ่ะอืมหลายหลายครั้งในหลายหลายหลายโปรเจกต์ใหญ่ๆเลยอ่ะ
ใช่ครับ มันเป็นอย่างนั้นไม่ใช่เพียงแค่ผังเมืองแล้วก็เป็นแทบจะทุกๆโครงการของประเทศไทย
เออ อืม อืมอืม
ที่แบบว่าเราด้วยความอ้าวมันกำหนดในสัญญามาแบบนี้ว่าจะต้อง ให้มีจัดให้มีการมีส่วนร่วมของประชาชน2ครั้งสมมติก็จัดให้มันครบ 2ครั้ง
ใช่ เออ ก็จัดให้มันจบให้มันผ่านเงื่อนไข
แค่นั้นก็ ไวๆไป
อืมอืม
มาปุ๊บฉันก็มา present
อืม
แล้วก็ผ่านๆไปอะไรเงี้ย
อืมอืมรวมถึงพี่นั่งอยู่ในกรรมาธิการพัฒนาการเมืองการมีส่วนร่วมของประชาชนเนี่ย จำได้ว่าประมาณ2ครั้งที่มีการประชุมในวาระของการรับฟังความเห็นพรบผังเมืองพรบผังเมืองกรุงเทพพี่เรียกถูกไหมนะ
เป็นผังเมืองกรุงเทพร่างผังเมืองกรุงเทพ
อ่า อ่าร่างผังเมืองกรุงเทพซึ่งเราเห็นการถกเถียงการแสดงความคิดเห็นที่แบบว่าดุเดือดมากๆอันเนี้ยให้คุณอธิบายหน่อยวิเคราะห์หน่อยในฐานะสสกรุงเทพด้วยและผู้เชี่ยวชาญเรื่องผังเมืองด้วยว่าทำไมมันถึงมีข้อถกเถียงที่มันยืดยาวขนาดนั้นแล้วก็ในข่าวเราก็เห็นแบบ ประชาชนออกมาแสดงความคิดเห็นกันเยอะแยะมากมาย
ก็เนี่ยครับผมคิดว่าประเด็นหลักเนี่ยประเด็นหลักเลยเนาะมันก็คือเรื่องการมีส่วนร่วมใช่ไหมที่ผ่านมาว่าประชาชนมีส่วนร่วมน้อยในกระบวนการแรก
อืม
ไม่มีเลยประชาชนเพิ่งมารู้ที่หลังอันนี้ก็เป็นประเด็นที่กลายเป็นว่าประชาชนก็รู้สึกว่าเอ้า
อืม
ฉันอยากจะแก้ปัญหาของเมืองเนี่ยทำไมฉันไม่ได้มีส่วนร่วมในการไว้เสียงด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อันนี้เป็นเรื่องหนึ่งที่เราคิดว่ามันก็จำเป็นที่จะต้องทำอะไรบางอย่างกับสิ่งเนี้ยมันก็เลยทำให้สสพรรคประชาชนก็เลยเข้าไปมีส่วนร่วมแล้วก็พยายามที่จะช่วยกันประชาสัมพันธ์ว่า
อืม
เนี่ยคนกรุงเทพรู้ไหมว่าณปัจจุบันเนี่ยกรุงเทพกำลังทำผังเมืองอยู่ซึ่งเป็นผังเมืองในการแก้ไขครั้งแรกในรอบ10ปีนะครับเพราะว่าตัวของร่างผังเมืองปัจจุบันที่ตัวของผังเมืองรวมฉบับปัจจุบันที่เราใช้เนี่ยคือปี56
อืม อืม อืม
ซึ่งใช้มาแล้วจนปัจจุบันปี67เนาะมันกลายเป็นว่ามัน11ปีที่ผ่านมา
11 ปี
ใช่เพราะนั้นเนี่ยการทำ10ปีครั้งหนึ่งเนี่ยประชาชนกลุ่มคนกรุงเทพก็ควรที่จะรู้
อืม
กลายเป็นว่าคนกรุงเทพไม่รู้ครับแล้วก็ค่อยมารู้ตอนที่เป็นข่าวเมื่อต้นปีอันนี้เป็นเรื่องหนึ่งแล้วก็อีกเรื่องก็
ไม่รู้ อืม อืม
เรื่องที่2ก็แน่นอนก็เป็นประเด็นที่ถกเถียงกันว่าเอ๊ะผังเมืองมีการเอื้อประโยชน์ใครหรือไม่อันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งว่าที่จะต้องถกเถียงกันในเนื้อหาเนาะว่าหลังจากเนี้ย ในตัวของการเปลี่ยนสีแต่ละอันเนี่ยก็ควรที่จะมีการชี้แจงเหตุผลที่ชัดเจนว่าตัวของผังเมืองเหตุผลอะไรที่ตรงนี้เป็นสีแดงอะไรเงี้ยมันก็ต้องอธิบายให้ได้ในตัวของคนที่ทำ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ